สวัสดีครับ อ่ะวันนี้พามาดูนะครับกับแกรนด์ฟิลาโน่มีปัญหานะครับ ลูกค้าแจ้งว่ามีปัญหาไฟ engine โชว์ นี่ครับไฟ engine โชว์ นี่ครับ engine โชว์ engine หรือไฟรูปเครื่องนะครับโชว์แล้วก็หน้าเกจดิจิตอลนี่มันจะขึ้นอ่า สี่สิบสองอ่าทุกคนเห็นไหมครับสี่สิบสองอ่า engine จะมืดๆหน่อยรถจอดตากแดด ก็เจเกจตรงนี้จะเสีย นี่ครับ อ่ารุ่นนี้ถ้าไฟ engine สี่สิบสองนี่มันจะเกี่ยวกับความเร็ว นี่เลย เกี่ยวกับความเร็วแน่นอน ที่ผมมาที่ผมเคยมีประสบการณ์นะ และอย่างหนึ่ง คันนี้ความเร็ว เนี่ยความเร็วเนี่ย ไมล์เนี่ยไม่ขึ้นไม่ขึ้น ผมว่า เกี่ยวกับตัวนี้แน่นอนทำไมถึงต้องเกี่ยวตัวนี้เพราะ มันก็ไม่น่าเกี่ยวใช่ไหมทุกคนทุกคนว่าน่าเกี่ยวไหม แรกๆผมก็ว่ามันไม่เกี่ยวแน่นอนแหละ แค่สายเรือนไมล์ไม่ขึ้นนี่มันจะมีเกี่ยวอะไรกับไฟ engine โชว์อ่า ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าถามลูกค้าลูกค้าบอกว่าอ่าไม่เรือนไมล์นี่ไม่ขึ้น ขึ้นอยู่สองสามวันแล้วคราวนี้ผมเลยบอกอ่าโอเคครับเดี๋ยวเอามาเช็คให้ ไปครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่า กระปุกไมล์หรือเรือนไมล์นะครับที่เสียเดี๋ยวเรามาเช็คกันก่อนนะครับว่าอะไรเสียเนาะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวพาไปถอดดูกันเลยพาไปรื้อดูกันว่า มันมีเสียตรงไหน นะครับกระปุกไมล์ด้านล่างหรือว่าเรือนไมล์หรือว่าสายไมล์หรือว่าสายไฟขาดอ่ะ ทำไมแค่ไมล์ไม่ขึ้นถึงไฟ engine โชว์ หรือว่า เกี่ยวกันไหมกับเรือนไมล์ เกี่ยวกันไหมกับความเร็วเกี่ยวกันไหม หรือว่ามันเป็นที่อื่นที่จุดอื่น ไปครับเดี๋ยวพาไปดู ว่ามันใช่หรือเปล่า อ่าโอเคครับ รู้เรื่องครับ อันนี้เขี้ยวหัก อ่ะเดี๋ยวเรามาทำเขี้ยวกันใหม่ เดี๋ยวสร้างเขี้ยวใหม่รอเขี้ยวมาใหม่ อ่ะ ไปครับ เขี้ยวหัก เดี๋ยวทำเขี้ยวใหม่ รุย <coughs> โอเคครับ ขาหักเมื่อกี้ขาหัก ไอ โทรถามว่ามีของไหมในเมือง อ่ะ เขาแจ้งมาว่าร้านไหลบอกว่าไม่มีของ ก็ <laughs> เลยต้องทำเคี่ยวเองครับ <laughs> เคี่ยวหักทำเคี่ยวเอง พอได้เนาะพอได้เนาะไม่จะว่ากันนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับว่า มันที่หายไหม ว่ามันสิหายบ่ ทาจาระบีสักหน่อยครับหล่อลื่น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  อืม จาระบี จักนิดจักนิด ไอ อันนี้มันจะเป็นเหมือนเหมือนกับอ่าแม่เหล็กมันอยู่ข้างในเป็นเซ็นเซอร์ ใบปัน นะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่า มันสิหายบ่ อ่ะต้องใส่ล้อกันเลย โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับประกอบ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันจะหายบ่ นี่ครับ ตอนนี้ engine ยังขึ้นอยู่นะครับเดี๋ยวลองมันหมุนล้อก่อนว่ามันจะใช้ได้ไหม อุ้ย อันนั้นแน่ หายไปเลยครับไปขึ้นหายจบข่าวครับ โอ้โห เป็นเพราะเขี้ยวเฟืองไม้หัก <laughs> สวยงามครับ รุ่นนี้ไม่ยากครับไม่ต้องไปลบโค้ดนะครับให้ยุ่งยาก สังเกตง่ายๆถ้าอ่าไมค์ ไม่ขึ้น ไฟ engine ขึ้น นั่นแหละครับ ไม่เฟืองไมค์ก็เรือนไมค์เสีย ตามนั้นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ